มานับกับยายก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8
มีกี่อันครับ8อัน
8
8อัน อันนี้เลขอะไรเลข6
8
เลข 8 เลข 9เมื่อกี้น้องทีนับได้8อัน
7 8 9
เลข8อยู่ตรงไหนครับ โอเคเอาวง เก่งมาก วงเลข8ค่อยๆวงลูกค่อยๆวง ค่อยๆวงนะ โอเค บายสีภาพที่อยู่บนโต๊ะใช่ไหมครับ อันไหน อันนี้คือโต๊ะนะลูกนะ และอันไหน อันนี้อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างใต้
กูจะค่ะ
อยู่ข้างใต้ อันไหนอยู่ข้างบนลูก
ฮาริ
แบหมีใช่ไหมครับ แบหมี แบหมีสีอะไรดี แบหมีสีฟ้า ระบายสีฟ้ามา ระบายดีๆลูก ระบายแบสวยๆนะ ระบายสี ระบายแบ นี่ ให้แบสวยๆ จะได้ไปให้คุณครูดูเนาะ ใช่ไหมครับ ระบายดีๆ กดหน่อย ค่อยๆกดลูก มันจะได้ไม่ออกข้างนอก ใช่ไหม น้องทีระบาย ที่ระบายสีแบ ใช่ไหม แบสีฟ้าเลย ระบายหน้าแบหน่อย ระบายหน้าแบหน่อย
กันดา
โอ้ย ระบายหน้าแบ ระบาย กดไป น้องทีกดไป กดสีระบาย ระบายแบ กดดิ กด โอเค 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 ระบายอีกเนี่ย ขาหมียังไม่ติดเลย โอเค ระบาย ระบายไป ระบายไป แบสีฟ้า ทีนี้อันนี้เขาถามว่า ระบายสีที่อยู่ข้างล่างโต๊ะ อันไหนอยู่ข้างล่างลูก อันเนี้ย ระหว่างอันเนี้ย น้องทีต้องดูก่อน ดูสิ่งของที่มันอยู่ใต้โต๊ะก่อน โต๊ะ ข้างล่าง ภาพข้างล่างเนี่ย อันไหนมันอยู่ใต้โต๊ะลูก
9
โหลใช่ไหม ใช่ไหมครับ อันนี้มันอยู่อะไรบนโต๊ะ
ดู
เขาบอกว่าให้น้องทีระบายสีที่อยู่ข้างล่างโต๊ะ อันไหนอยู่ข้างล่างโต๊ะ โอเค หนูระบายไป กดหน่อย ค่อยๆ ระบาย ระบาย ระบายเล็กๆ ลูก ไม่ต้องระบายเยอะๆ ระบายเยอะๆ มันไม่สวย น้องทีก็ค่อยๆขีดสี เห็นไหมเอ๊ะวันนี้เรามีโหลสีแดงด้วย เราจะเอาไว้ใส่อะไรนะ อ่ะน้องทีระบายไปค่อยๆระบาย
นอน
ค่ะ
นอน
อ่ะขีดไปลูกเออ ไม่เป็นไรค่อยๆขีดมันจะไม่เกินลูกเก่งมากเออ อย่าระบายระบายเบาๆสิลูกระบายระเบาเออนั่นแหละถูกต้องครับเห็นไหม
ขา
อันนั้นฝาปิดครับอ่ะระบายได้ลูกฝาปิดระบายค่อยๆระบาย เออค่อยๆระบายฝามันจะได้ไม่เกินเนาะ โอ้เก่งเก่งเก่งโอ้ถูกต้องนี่แหละคุณครูให้ระบายเก่งมาก เก่งมากเลยขึ้นไปเนี่ยลากจากตรงนี้ขึ้นไปอย่างนี้อ่ะลาก ค่อยๆลากลากตามเส้นปะลูกค่อยๆเอ้ยเก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมอ่ะอันนี้ลูก เอาลากขึ้นนะ ค่อยๆ อุ้ยสองแล้วเก่งเก่งอ่ะ อันที่สาม
เหี้ย
ครับลากขึ้น โอ้ยเก่ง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 อันที่สี่ลากขึ้น ค่อยๆลากค่อยๆลาก ไม่สวยไม่สวยนะเอาใหม่นะต้องลากตรงๆเนาะอ่ะเอาใหม่ อ่ะลากขึ้นตรงเส้นปะอุ้ยอุ้ย <laughs> อ่ะลากขึ้นลากขึ้นตรงเส้นปะนะเนี่ยอันนี้นี่ลากขึ้น ลากขึ้นเลยโอ้ยโอ้โหเก่งมากเลยเนี่ย เก่งมากเลยโอ้โห นี่โอเค โอเคโอเคลากขึ้น โอเค เก่งมาก เอ้ยได้แล้วหนึ่งแถวอ่ะอันนี้ โอเค นี่ค่อยๆลากลูกมันจะได้ตรงเนาะ บางทีอย่าเล่นนะลูกนะเอ้าเก่งหูอันนี้ตรงเลยเอาใหม่
อันนี้คุณ
อันนี้ไม่ตรงลบไหมลบไหมอ่ะลบเนาะโอ้โหน้องทีจะได้ลากตรงๆเนาะอ่ะโอเค ค่อยๆลากลูกค่อยๆแล้วมันจะตรง อุ๊ยมันไม่ตรงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เอาลูกค่อยๆลากค่อยๆลาก ค่อยๆเก่งโอ
ใครอยากไป้ ก็ละก
เออูไม่เป็นไรหรอกลูก อ่ะอันนี้ลากใหม่ ลากค่อยๆลากลูก สามแล้วรู้เรื่องเนาะ สี่ค่อยๆลากโอ้โห ค่อยๆลาก เอาค่อยๆลาก หกโอ้โห เจ็ดโอ้โห เยี่ยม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 โอเค ดี
อีลอยกูรัก
ดูด็อกสุนัข
อูดักกูรัก
E
อีเอไท
โอเค F
เอท
Fish
เกติกา
G
อีคา
G girl
อีคาเรกุดิ น
G girl เด็กผู้หญิง H
เอเท้าดา
น้องทีมองหนังสือลูก I
ไอ ดอนแข็ง
J
เกการัก
K
เอไกเล่า
L
เอล
Lion
เอลน้อง
สิงโต
อีโก
M
อีกดีดี
M monkey ลิง N
เอ็นดูดู
nest รังนก
เอลก
O
โอหนึ่งเด็กงวน